อ้าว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 
เหมียว บนไปเที่ยวแดนเซอร์ไหมล่ะ บนไปเที่ยวแดนเซอร์เปล่า
ไม่เป็นไรครู
โคเอกินไรสวัสดีครับ
มากินข้าว
เอาเลยครับกินละ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรเขาแต่งยังไม่เสร็จเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นิดเดียวพอแค่แบบ แค่โพสหน้าโพสอะไรพอ
มุมแคบก็ได้นะสักสี่คน
ได้ครูถ้าได้อ่ะ
หกคน
โอ้ไม่ได้
ไม่มุมแคบ
มันต้องวงกว้างนี่
เออ
พอโทษยากมันถึงกว้างก็ได้
หก
ไม่ได้ต้องมีมุมกว้างด้วยต้องหมดถ้ามุมกว้าง
รอหน่อย
ไม่ได้เปิดงานอืม
ไม่ได้หรออ๋อเป็นงานอีก
เปิดงานแล้วเขาต้องเล่นเลยดิ
แซ่บ มุมนี้มุมอร่อยนะครับ
อืมมันมาเลย
มุมนี้ส่วนมุมนู้นมุม มุมคน
มุมไห่อะร้องไห้อยู่
มุมไห่ สวัสดีครับน้องหมอนเอง
สวัสดีค่ะ พี่ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
นี่ฮะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับคนไหนชื่อแบมคนไหนชื่อบอมนะครับ
คนไหนชื่อแบงค์คนไหนชื่อบอม
พี่จำได้แม่นแล้วตอนเนี้ย
คนไหน คนไหน
คนนี้ชื่อบอมคนนี้ชื่อแบม
Yes sir
ดูดูจากอะไรรู้ป่ะ
รู้จักอะไรคะ
หันหลังก็รู้ละ
ไม่โครงหน้าพี่เขาไม่เหมือนกัน
ไม่ ไม่ <laughs>
หนูไม่พูด
เอออะไรนะ
ก็พี่บอกว่าจะคุยกับพี่ออสเลย
โอ้ยพี่บอกว่าแบมบอมก็คือคนที่สวยๆ แบมน่ะคนน่ารักน่ารัก
อันนี้คือไม่จริงใจ
จริงใจไก่กาจริงใจแต่ไม่ไก่กา อย่าบอกนะซื้อมาตั้งแต่เราเจอกัน
ไม่ ไม่ซื้อมาเมื่อกี้
เหรอ เชื่อไหมพี่กินไปปุ๊บพี่ไม่รู้สึกว่ามันอร่อยเลยมันขมอย่างเดียวขมปากขมคอ ไม่ใช่ไม่สบาย
อ๋อ
อย่าไปโถดตำหมูเขาเด้อ เสียบแต่ที่ว่าแม่ค่ะแล้วตำมาแซ่บ
แต่อร่อย อร่อยอร่อยตามอร่อยแต่คนอื่นเขาเกมบอกเขาอร่อยพี่ขม
อร่อย อร่อยมาก
แต่พรุ่งนี้ก็ร้านนี้ก็ตามไปอีก เมื่อวานนี้ก็ร้านนี้เนาะใช่ไหม
แกว่าแกไปอยู่นะ
เออเห็นว่าร้อยเอ็ดไงแกบอกบ้านแกอีกสองงานแล้วอีกสองงาน
พรุ่งนี้เราก็กลับร้อยเอ็ดแล้วพี่โอ๊ต
ใช่สองเอ็ดอีกสองงาน อ่ะมาดูฝั่งนี้กัน
คือน้ำลายเออ
เธอใช่ไหม เธอใช่ไหม ที่เป็นนางร้ายเหมือนฉัน
ประมาณนี้แหละอุ้ยสูมันจะบังเนาะ
อ๋อไม่เขาไม่ได้เป็นนางร้าย
ประมาณนี้ได้
เขาเป็นอะไร
ไม่หนูหนูเป็นคนดี ไม่จริงเพลงนี้หนูเป็นคนดี
คนดีเสร็จแล้ว คนดีเสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ
คนดีเสร็จแล้ว
เอา
เพื่อน
แต่ว่าเราใกล้สุดแต่สมหวังนะ เอามาให้ยังคือเอาไปให้ผู้สาว
เออมันเป็นที่
ห้ามยิ้ม
แล้วไดมอนด์ก็บอกผู้สาวยัง
ห้ามยิ้ม
น้องสาวนั่น เขาปาตุ๊กตาว่าให้
ชูใจน้องสาวอ้ายไดมอนด์เนี่ย
ไอ้วันนี้ฟิล์มก็แจกน้ำนี่ไปเอาน้ำยัง
ยัง
วันนี้ฟิล์มก็แจกเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
หนูยังไม่รู้เลยว่านางแจก
เหรอ คือรถคันเดียวกันไหมเนี่ย คือรถคันเดียวกันปะ
เดี๋ยวชูใจเข้าด้วยนะ
สุใจเข้าไปตบเลยกระชาก
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
พ่อแบบเป็นฉากแล้วดูลูกเป็นสาว
เดี๋ยวไปเอาน้ำฟรีก่อนนะฮะวันนี้น้องฟิล์มเลี้ยงน้ำ สวัสดีครับ เอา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 สปอนเซอร์ขวดหนึ่ง หมดหมดปะเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวเขาให้พวกอ่าศิลปินมา
เดี๋ยวเขาก็มาเอาเรื่อย
อ๋อเดี๋ยวเข้ามาเรื่อย
หมอลำยังไม่มาทุกคน
ๆเรื่องอะไร
ๆรักไหมดูดิ
แต่งหน้าแล้วก็นอนก่อน
ดูดิ เราอุตส่าห์มาคุยด้วยเขาไม่เคยสนใจเราเลย
ไม่ไม่คุยด้วยหรอก
ฟิล์ม
คุยด้วยหรอกยิง
หอมแก้มทีหนึ่ง
ไม่ไม่ให้หอมหรอกไม่ไม่ไม่รักไม่รักไม่รัก
เร็วๆ เออทุกคน <laughs>
ทำอะไรทำอะไร
เต้นอยู่ไหนอะ เต้นอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ไปนั่งด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปนอนด้วย
ว่าไม่อยู่เต็นท์
ไปไหน ไปไหน โกหกเอาน้ำยัง ฟิล์มเลี้ยงน้ำ
เอา
เอาไว้
แดนเซอร์ก็ได้
เอาอะไรเอาน้ำอะไร
นี่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายฉากสำคัญนะ
สงสัยเราอัดไปไล่สูอยู่หรอมั้ง
หนูยังไม่ได้เข้าเหรอ
รอค่ะ
สาวไหนอะสินะ
น้องสาวเราไปยืนข้างหลัง
เรียกมือปึ๊บไป เราบล็อกโลไปยืนตรงนี้
พี่เอาถุงเอง ให้พี่เอมอนอธิบายเอง
ยิ้มสดใส
โอเคครับ
อ่าน้องสาวเอาไปก่อนเลยไปยืนรอ อ่ะโอเคครับ
ครับ
นี่ทางนี้ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่หันหน้าไป
กล้องสวัสดีครับสามสองหนึ่ง and action
สาวทางไหน แต่ไม่มีสาวดิ อ๋อ มามาสาวสาว
ยิ้มหน่อยได้
น้องสาวไอ้
ยุ่งแต่จะต้องกินเลย
โอเค ยิ้มเข้าใจผิดรับตุ๊กตามาแล้วยิ้ม โอเคครับครับเดี๋ยว